สวัสดีครับสวัสดีเล่มนี้ก็ ความยาวทั้งมีดทั้งฝักก็ ทั้งฝักทั้งด้ามเนี่ยเนาะยาวสุดหัวสุดท้ายนี่ก็อยู่ที่9 นิ้วครึ่ง10 นิ้วนะครับเป็นมีดขนาดพกพาอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลโอ้โหกว่าจะได้ กว่าจะลงหลวงพ่อได้โอ้ผมมาค้นคว้าหา มากมายเหลือเกินเลยกว่าจะรู้ว่าเอ๊ะ อันนี้ของหลวงพ่อเดิมหรือของหลวงพ่ออะไรเนี่ยนะตอนนี้มาจบที่หลวงพ่อ กวยชุตินทโลนะครับ ผู้รู้เขาบอกมาอย่างนี้ครับมีข้อสังเกตง่ายไม่ยากเลยพอเรารู้เนี่ยมันง่ายเลยอะ่ะตอนไม่รู้เนี่ยโอ้โหมันยากมากเลยดำน้ำเอ๊ะหลวงพ่อกวย ไม่น้อหลวงพ่อเดิมไม่น้อหลวงพ่อกันไม่น้อประมาณเนี้ยนะทั้งสามท่านหรือว่าสามองค์สามครูบาอาจารย์เขาท่านจะลง ตัวมีดหรือว่าอักขระเนี่ยมันแตกต่างกันเราถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็จะ รู้ได้โดยไม่ยากนะครับโดยที่ไม่ยากเลยเพราะสามท่านเนี่ยสามองค์ครูบาอาจารย์ท่านก็จะ ลงไม่เหมือนกันอยู่แล้วในด้านคาถาหรือว่าลักษณะของมีดเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกันครับมีข้อสังเกตครับ โอ้เล่มนี้สวยครับเมื่อก่อนเขาจะขายผมแพงอยู่ ทีนี้ผมก็ไม่ทราบที่ผมก็เลยไม่อยากได้เท่าไหร่นักก็เลยเขาก็เลยลดให้เหลือราคาต่ำลงมา จาก3ส่วนก็เหลือมาแค่ส่วนเดียวผมก็เลยเอาไว้ ก็ยัง ราคาสั่งไม่รู้เอ๊ะของหลวงพ่ออะไรนะแต่เดี๋ยวนี้รู้แล้วนะครับสามารถที่จะมาไลฟ์สดหรือว่าขึ้น YouTube ได้แล้วเพราะเรามั่นใจว่าเป็นของใครอันนี้เป็นมีดของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็น่าจะเป็นยุคกลางๆนะเนาะเพราะว่ามีงาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้ารุ่นแรกๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้นะด้ามไม้ฝักไม้ต่อมาก็เป็นด้ามงาฝักงามั่งแล้วก็ ด้ามงาฝักไม้ประมาณนี้ครับโอ้แต่ครูของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะช่างจะทำเนียนมากเลยทุกเล่มเลยทั้งเล็กทั้งใหญ่เนี่ยโอ้ทำเนียนกิ๊กเลยงานละเอียดอะนะ อันนี้ก็เป็นแบบสองกษัตริย์นะครับ สองกษัตริย์ดูตรงไหนเผื่อคนที่ยังไม่ได้เคยศึกษานี่ครับ อันนี้เป็นนาค อันนี้เป็นเงินทั้งหมดเลยรายละเอียดปิ๊บเลยนะครับเปียบเลย ได้มาบ้านเดียวกันที่ผมได้มาเยอะๆนี่แหละนะครับ เขาเป็นคนรวยสมัยโบราณเนาะเขาก็เลย ซื้อเช่าซื้อไว้เยอะนะครับ เขามีโรงสีเก่าด้วยมีคนมีสตังค์เนาะก็เลยซื้อไว้ได้ นะก็ดูงานเนี่ยงานนี่โอ้สบายเลยไม่ต้องดูอะไรมากเลยเก่าแน่นอนครับเนี่ยดูที่น่ะ แยะแตกและแหงเลยเหมือนเดือนห้าหน้าแล้งเลยเนาะโอ้ดำเนี่ยสวยครับเนี่ย นะ แต่ของก็พอได้จับบ้างเนี่ยดูที่เนี่ยโอ้โห ไม่ออกไปทางเชิงงาหยวกหรือไม่ นะน่าจะเป็นงาหยวกประเภทหรือว่างาน้ำนมจะออกขาวๆเนี่ยจะไม่ค่อยเหลืองเข้มแล้วครับเนี่ยดำเนี่ยสวย นะดูงานที่นี่งานนี่ นะแหม7 9เหมือนกัน ตรงนี้7ตรงนี้9 9นะครับ ตรงปลายนี่ก็9เนี่ย9นะรอยละเอียดยิบมากเลยนะ สวย แหมนี่ยังอยู่ครบเลยนะมีดเล่มนี้แหมยังอยู่ครบเลยเนี่ยไม่มีบุบสลายเลย ไม่มีบุบสลายเลยครับเนี่ยเป๊ะเลย นะ มีจานด้วยนะเนี่ยมีจานด้วยนะณทรหดเขาเรียกณทรหดบางคนก็เรียกว่าเนี่ยณทรหดหลวงพ่อกวยจะใช้ยันตัวนี้ครับหรือไม่ก็ ไอ้ณกันปืนนะที่มี สองข้างซ้ายขวาของเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2521 นะครับที่มีด้านข้างนะเห็นนะณทรหดหรือว่าณบางคนก็เรียกว่าณกันปืนอะไรเงี้ยนะเนี่ยแต่ลักษณะสัญลักษณ์เป็นแบบนี้สองข้างเลยครับนี่คือหลวงพ่อกวยท่านจะลงแบบนี้ครับนะลงสองข้างเลยนะทรหดบางคนก็เรียกณกันปืนนะ เนี่ยนะ มีจานสองข้างเลยครับข้างบนก็มีนะตรงนี้แต่มันมองไม่ชัดนะผมอ่านไม่ออก มันมองไม่ชัดตรงนี้มีนะ เนี่ยครับละเอียดมากทำไมถึงรู้ว่าของหลวงพ่อกวยนี่ครับตรงนี้ครับมียันตัวนี้ทั้งสองฝั่งโอ้โหเป๊ะเลย ส่วนข้างในนี่เลยครับ ข้างในนี่ก็เห็นชัดเลยของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เลยนี่เลยวันนี้จะมาบอกกันละ นี่เลยอันนี้ก็เป็นตัวอุนะครับ เนื้อใบมีดเป็นตัวเลดนะครับเป็นเลดนะครับหรือว่าเป็นสแตนเลส นะครับเป็นสแตนเลส ตรงนี้ก็เป็นตัวอุนะครับอุหรือว่าอุณโลม นี่ก็อุครับนะสัญลักษณ์ของท่านจะมีอุอย่างนี้นะ แล้วก็นี่เลยนะ มะ พะ ทะหรือว่ายันสี่นั่นเองนะครับ นะ มะ พะทะดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับ นี่เลยทีนี้มีสมพงษ์นาคเกี้ยวนะครับนาคเกี้ยวคือนาคสองตัวครับเกี่ยวกันอยู่ นะก็จะมีอปัจจขะนะอปัจจขะนะครับ แต่ถ้าของหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อกันจะลงอย่างหนึ่งก็เป็นลงคาถาของพระพุทธเจ้า16พระองค์นะมะนะอะนกรนะกะกอนอะนะอะกะอังอุมะอมิมหิสุตังสุนัปทังสุอนะอะประมาณนี้ครับแต่ของหลวงพ่อกวยจะลง เนี่ยมันมาคนลงตัวอปะจขะนะอปะจขะแล้วก็ซ้ำมาซ้ำไปซ้ำไปทำมามึงออกหน้ากูอยู่หลังมึงอยู่หลังกูออกหน้าประมาณเนี่ยแต่อยู่ภายใน 4-5 ตัวเนี่ยครับอปะจะขะนะครับอปะจะขะ4ตัวนะครับเรียงไปเรียงมานะเหมือนก็ยันฮะยัน พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยนะนมพัทธทับไอ้นั่นไอ้ เดี๋ยวไอ้นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะสลับไปสลับมาประมาณเนี้ยครับ นะ แต่ขออันนี้ก็ของหลวงพ่อกวยจะลงอปัจจขะอปัจจขะขปัจจะอะอะไรเนี่ยนะเรียงอยู่แค่นี้ครับ นี่ก็นะมะ พะทะเนี่ยตัวอุนะครับตัวอุทั้งนั้นเลย ส่วนด้านโคนมีดนะครับด้านใกล้ๆกัน นะอันนี้ก็ มะอุอะนะครับอ่านว่า มะอุอะนะครับเนี่ยยันสาม มะอะอุหรือมะอุอะนั่นแหละแล้วแต่ จะมาก่อนมาหลังกันนะครับ ส่วนนี้ก็องค์พระนะครับองค์พระแล้วก็ตัวอุนะครับ อันนี้ก็คืออะระหังพุทโธอะระหัง นะ อะระหังพุทโธนะ อะ ระ หังพุทโธนะครับอะระหังพุทโธส่วนด้านนี้ก็เมนี่เหมือนสระเอครับเนี่ย เม อะ มะอุนะครับเมอะมะอุหรือว่าเมอุมะอะเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นคาถาของหลวงพ่อเดิมนะต้นฉบับ เมอุมะอะเมอะมะอุก็แล้วแต่สลับมาสลับไปได้นะครับแล้วแต่ใครจะท่องเมอุมะอะ ถ้าใครนึกไม่ถึงก็นึกถึงเมษาว่าเมอุมะอะแค่นั้นแหละไม่ยากเมอุมะอะเมอะมะอุนะเนี่ยแต่นี่เป็นเม อะ มะอุเมอะมะอุนะครับ อันนี้คือ คาถาของหลวงพ่อกวยนะครับอปัจจขะ แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมบางเล่มหรือว่าหลวงพ่อกันก็เป็นโน่นเลยนะมะนะอะนกรนะกะคือ คาถาของพระพุทธเจ้า16พระองค์โอ้ปราบผีไล่ผีดีจังเลยเพราะฉะนั้นมีดพวกนี้นะกลุ่มนี้ก็เลย เป็นลงยันแบบนี้ครับก็เป็นการ ขจัดปัดเป่า พวกสิ่งที่ไม่ดีออกกันนะพระพุทธเจ้า16พระองค์ พอมาด้านนี้โอ้เต็มไปหมดเลยแต่ถ้าอ่านออกไม่ยากเลยครับง่ายๆ ผมเห็นปั๊บผมไม่ต้องอ่านแล้วผมรู้แล้วว่ายันอะไรนะ ส่วนข้างล่างนี้นะครับใกล้ๆกันมีดเนี่ยตรงนี้เขาเรียกกันมีดนะครับ มะ อะอุหรือใครจะอ่านว่ามะอุอะก็ได้แล้วแต่จะวนไปทางไหนเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยตัวอุนะครับตัวอุหัวท้ายนี่ทุกคนรู้หมดแล้วอันนี้ก็ เป็นคาถา มงกุฎพุทธเจ้านะครับหรือว่า อิติปิโสเรือนเตี้ยของ หลวงปู่ หลวงปู่วัดพานไอ ปู่วัดหนังนะปู่วัดหนังนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกับหลวงปู่เอี่ยมวัดพานสูงก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เดี๋ยวจะพูดผิดปู่เอี่ยมวัดหนังก็นี่แหละนะมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นะอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิเมนาพุทธังโสอิ โอ้ขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายไปดีจังวงเล็บผีเนี่ยนะดีจังเลยไม่กล้าเข้ามาแล้วคาถาสองบทเนี่ยนะ อิติปิโสเรือนเตี้ยหรือว่ามงกุฎพุทธเจ้าเนี่ยนะ กับนี่เลย ของหลวงถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมนะ ก็จะเป็นพระพุทธเจ้า16พระองค์ นะครับโอ้ก็จัดปัดเป่าภูตผีปีศาจดีจังเลย นะอันนี้ก็ในด้านตัวคาถานะครับ ก็อธิบายให้หมดแล้วนะครับ ไม่ยากครับ ฟังของผมแล้วเนี่ยก็รู้แล้วว่าคาถาอะไร นะครับบางคนเขาอาจจะไม่อ่านให้ฟัง แต่ความหมายไม่ให้ฟังเพราะว่าเขาบางทีเขาก็ไม่รู้โดยละเอียดนัก ผมก็รู้แต่ก็ถือว่าโอเค ยันเนี้ยนะครับคาถาเนี่ยนะ ขอประเภทที่ว่าอธิษฐานนะอธิษฐาน ได้มากมายเหลือเกินน้ำท่วมหลังช้างเลยประมาณนี้หรือว่าฝอยท่วมหลังช้างประมาณเนี้ยนะ ก็คือว่าแปลความหมายว่าได้เยอะขอได้เยอะอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีมีดก็ท่องคาถานี้ก็ได้ครับมันก็โอเคแล้วผมนี่ท่องทุกเช้าเย็นแล้วก็แผ่ บุญให้กับ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะเนี่ยนะ เนี่ยคือมีดของ หลวงพ่อกวยชุตินทโลโหเล่มนี้สวยจัด ได้มาก็ไม่รู้ว่าของใครกว่าจะรู้แน่ชัดนี่โอ้โหนานเลย นานเลยของหลวงพ่อกวยนี่แพงนะครับแพงนะ เล่มนี้ก็ทำไว้โอ้โหก็ชั้น กระชับดีจังเลยเนี่ยแน่นหนาดีจังเลยเนี่ยนะก็คือทำไว้ละเอียดนะ ของหลวงพ่อกวยเนี่ยหลักแสนนะครับเนี่ยหลักแสนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะ เนี่ยราคาหลักแสนนะครับ คาดว่าสร้างปี 2521 เนี่ยนะ ราคาหลักแสนนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับ มีเล่มนี้สวยครับสวยจังเลยเนี่ยนะ อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์กดตามกด Subscribe นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ